สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปแล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะ ก็มาพูดข่าวสารทักทายทุกคนตอนเช้าที่ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็ทุกคนก็คงรู้สึกโล่งอกอะไรบางอย่างกันแล้วเนาะนะคะ อะไรอะไรมันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร ความคิดของเรา การกระทำของเราก็จะบอกออกมาจากเหตุและผลนั่นแหละค่ะ เหตุและผลที่ต้องทำ ทำเพราะอะไร เหตุและผลที่ต้องพูด พูดเพราะอะไร ก็จะออกมาจากนะคะ แต่ละช่องนั่นแหละค่ะ ช่องไหนทำแบบไหน คนที่ติดตามก็จะรู้แหละค่ะ ว่าช่องช่องนั้นเป็นแบบไหน เราก็ฟังกันไปค่ะ ทุกคนเนาะ ทุกช่องนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรหรือทำอะไรน่ะ คนที่เป็น เอฟ ซี คนที่เข้ามาติดตามน่ะ เขาจะมองแล้วก็เห็นในสิ่งนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะพูดหรือการกระทำของเรานั่นแหละค่ะ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราคิดแบบไหน เราก็พูดแบบนั้น จิตใจเราเป็นแบบไหน เราก็ทำให้เขาเห็นเป็นแบบนั้นแหละค่ะ เนาะ แต่ละคนทุกๆคนแหละค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไร มาแล้วเจมาส่งลูกก็เลยมาทำคลิปข้างนอกนะคะ ทุกคน มัน มันหนาวก็เลยไม่ออกไปข้างนอกนะคะ ส่องออกทางกระจก <laughs> อาจจะเห็นเงาสารพัดจะเงานะคะ เอ้ย มายเลิฟเจเจก็ โอ้ยเนาะนะคะ อ่ะ ให้กำลังใจทุกคนและกัน ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ลุงป้าก็มีเหตุผลของลุงป้า ไม่เป็นเขาเราก็ไม่รู้ เราอยู่ข้างนอกเราติดตามข่าวเราเห็นข่าว แต่เราไม่ได้ไปเป็นตัวต้นเรื่อง เป็นตัวเจ้าของในต้นเรื่อง ก็จะรู้สึกคนละแบบเนาะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของต้นเรื่องน่ะ มันมีผลกระทบอะไรกับเขา เขาก็จะคิดเยอะเป็นธรรมดาแหละค่ะทุกคน บางทีไม่สบายใจ แต่มันก็ห้ามใครไม่ได้ มันก็เลยต้องมีคำพูดคำจาออกมาในให้เราได้เห็นนั่นแหละว่า ระบายความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็จะได้รู้ได้เห็นนั่นแหละเนาะว่า เวลาที่เราทำหรือเราพูดอะไรบางทีเราคิดไม่ทันคิดไม่ถึง เราก็พูดอย่างที่เราอยากจะพูด เราทำอย่างที่เราอยากจะทำก็คืออิสระเสรีอยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้นแหละ โดยบางทีเราไม่ได้นึกได้คิดถึงว่าการกระทำของเรามันอาจจะไปกระทบสิทธิ์หรือว่าไปกระทบความรู้สึกของใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันบางคนมันก็คิดไม่ทันเนาะบางทีเราก็คิดไม่ทัน บางทีมาเราเนี่ยมายเลิฟเจเนี่ยพูดไปบางทีก็คิดไม่ทันหลายเรื่องหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าเราจะคิดถูกเสมอไปนะคะ ทุกคนมันก็มีทั้งคิดถูกและคิดผิดเนาะนะคะ อะไรที่มันผิดเราก็ขอโทษกันไปอะไรที่มันนะคะ ไม่ทำให้ใครเสียหายเราก็สามารถพูดหรือทำได้นั่นแหละค่ะ ก็อยู่ที่แต่ละช่องแต่ละคนจะปรับปรุงมาใช้กันเนาะนะคะ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว แค่เราขอโทษกันมันก็จบค่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วเราก็เชื่อว่าการให้อภัยนะเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่การจะไว้ใจก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป ก็ขอโทษมายเลิฟเจทำอะไรผิดพลาดไปโดยไม่รู้ไม่ตั้งตัวไม่ตั้งใจ หรือนะคะ ผิดพลาดไปแบบเราคาดไม่ถึงเนี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนั่นแหละค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรบางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่า สิ่งที่เราทำไปมันถูกหรือผิด แต่ถ้าเป็นการกระทำในด้านที่ตรึกตรองมาแล้ว คิดดีมาแล้ว ไปทำอะไรที่มันผิดร้ายแรง ไปทำอะไรที่มันทำร้ายผู้อื่นน่ะ อันนั้นเขาไม่เรียกว่า รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ อันนั้นเขารู้ว่ารู้รู้อยู่ว่าสิ่งที่ทำมันผิด แต่ออกไปทำความผิดเนี่ย อันนี้เขาไม่เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าคนที่จะทำอะไรผิดน่ะ คนเราเกิดมาก็ต้องรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ผิดนั่นแหละค่ะ คือการกระทำความผิดนะคะ ไม่ว่าจะผิดในรูปแบบไหนเนาะก็คือเราทุกคนรู้ว่ากฎหมายมันมีบอกอยู่แล้วว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ แต่เมื่อเราออกไปทำสิ่งที่กฎหมายห้าม นั่นก็เท่ากับว่าเราเจตนาทำทั้งๆที่รู้ว่ามันมีกฎหมายอยู่แล้วว่าห้ามทำแต่ไปทำนั่นแหละค่ะ คือคนที่เต็มใจทำทั้งๆที่รู้ว่าผิดนั่นแหละค่ะ จะมาบอกว่าไม่ได้เจตนา รู้เท่าไม่ถึงการ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนั้นคือโกหกเอาตัวรอด พูดปดเพื่อเอาตัวรอดนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เราพูดไปกระทบกระทั่งกันบ้าง หรือพูดนำเสนอบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันดี แต่การนำเสนอหรือคำพูดของเราอาจไปกระทบความรู้สึกหรือจิตใจหรือนะสิทธิ์ของคนอื่น อันนี้เราก็ต้องขอโทษกันค่ะ ขอโทษขออภัยกันนะคะ มายเลิฟเจ เชื่อว่าทุกคนให้โอกาสขอโทษ ให้อภัยกันทั้งนั้นแหละเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ มายเลิฟเจเจ ก็มาพูดมาทักทายก่อนกลับเข้าบ้านนะคะ ทุกคนก็เลยเอาวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาฝากค่ะ ทุกคนแต่ก็เขาเรียกอะไร เป็น เป็นมุมที่ไม่ไม่เห็นพระอาทิตย์โดยตรงแล้วค่ะเพราะว่า มายเลิฟเจจอดรถตรงนี้เนาะ ก็ทำให้เห็นตรงอะไรนะ โบสถ์ของเขานะคะแล้วก็ อนุสาวรีย์อนุสรณ์สาวรีย์ของเขาเนี่ยแหละค่ะอยู่ตรงนี้ด้วยกัน มายเลิฟเจก็เลยถ่ายให้ดูตอนเช้าๆนกบินว่อนนะคะจับกิ่งไม้บินไปบินมา เห็นแล้วสบายหูสบายตาค่ะ มันโล่งดีตอนเช้าๆนะคะ ก็ตอนสายๆมาก็วุ่นวายเหมือนกันนั่นแหละค่ะทุกที่เนาะ ความสบายใจไม่สบายใจเราเป็นคนเลือกเองแล้วกันเนาะนะคะ อะไรที่เราดูเราฟังแล้วบางทีมันไม่สบายใจเราก็หยุดพักกายพักใจ พักสายตานะคะ เนาะพักสายตาเอาไว้ พอหายเหนื่อยหายปวดหัวหายอะไรแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอนะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรก็ให้เข้มแข็ง สู้ต่อไปก็ ไม่ต้องเข้าไปดูเยอะค่ะโลกโซเชียลที่เขาพูดถึงเราน่ะบางทีไปดูแล้วมันก็ไม่สบายใจก็อย่าไปดูมันค่ะ ถ้าอะไรที่ดูแล้วมันทำให้เราไม่สบายใจก็หยุดเข้าไปดูใครจะพูดถึงเรายังไงใครจะพูดอะไรนะคะ ถ้าเขาพูดไม่ถูกถ้าเขาพูดไปทำร้ายใครถ้าเขาพูดแล้วมีการด่าทอกันเกิดขึ้นจนถึงขั้นฟ้องร้องกันปล่อยเขาค่ะ คนเจ้าของช่องเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องเคลียร์กับคนที่เขาด่ากันเองค่ะเนาะ เราแค่ไม่ไปใส่ใจไม่สนใจก็จะไม่จะไม่ทุกข์ใจมาหาตัวเองเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับ กำลังใจนะคะ ต่อสู้กันไปเนาะ ตามกำลังของเรานะคะทุกคนไม่มีนั่นแหละค่ะเข้าไปดูคลิปดูไลฟ์สดนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าโดยไม่ข้ามโฆษณาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงธุรกิจก็ให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ